อ่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ เกมนะครับ ตำนานมังกรหยก M นะครับ ต้องบอกเลยว่าอัดเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับ มีความพยายามมากเหมือนเขาจ้าง แต่จริงๆเขาไม่ได้จ้างนะครับ แค่อยากจะทำรีวิวให้คนที่อยากจะมาลองเล่นเล่นดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นมาประมาณตั้งแต่วันแรก ช่วงเย็นๆ เล่นละวันละประมาณสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมง แบบบางวันกดเสร็จก็ออกกดออก กดเสร็จกดออกอะไรอยู่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ อ่ะ ก็บอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเพลินนะครับ ค่อนข้างเพลิน คนที่ชอบมังกรหยกหรือชอบจักรวาลกิมยง อ่า แต่จริงๆมันเป็นแค่มังกรหยกนะ มันก็จะเป็นมังกรหยกสามภาค คือภาคแรกของก๊วยเจ๋ง แล้วก็เอี้ยก้วย แล้วก็ภาคสามดาบมังกรหยกเตียบอกกี้นะครับผม อ่า ตัวละครก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถอ่านระบบค่าความสัมพันธ์ได้นะครับ อ่า อันนี้จะสรุปสั้นๆนะ เพราะว่าอัดมาสี่รอบแล้วเหนื่อยมาก เสียงจะไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เราสามารถอ่านตัวละครได้ครับ เนี่ย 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 ตัวละครเห็นไหม เอ้าเอียงเค้ก นายน้อยเขาอูฐขาวเนี่ย ลูกนอกสมรสของเอ้าเอียงหง เป็นหนึ่งที่หน้าตาหล่อเหลา แต่นิสัยเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเนื้อเรื่องของแต่ละคนก็คือจะมีบอกหมดเลยนะครับ เอียที่ซิมนี่คือ เออ คุ้นๆแหละ พระยาของคุณก็บิดาของเอี้ยคัง อ๋อ ตัวนี้ก็คือ พ่อ ก็คือง่ายๆว่าบิดาของเอี้ยคังก็คือปู่ของเอี้ยกล้วยแหละนะ เออ ประมาณนั้นแหละ อ่ะ อย่างบางตัวอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบงงๆว่าอีหยัง อีหยังคือแมงมุมอะไรเงี้ย คุณก็จะได้รู้อย่างว่าคือแมงมุมคือใครก็คือจูเอ๋อนะครับ อย่างชื่อเดิม ตู้ยี่ บุตรสาวของ หวัง ศิษย์ของพญามังกรเสื้อม่วง อ่า ฝึกฝนหัดพันแมงมุมหมื่นพิษ ตอนเด็กถูกเตียบอกกี้จึงเกิดความรัก อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่ก็เสี่ยวเจียว นี่ก็คือตัวสาวใช้อะนะ อ่า ลูกสาวของ เนี่ย โหเสียกับพญามังกรเสื้อม่วงเนี่ย ได้รับคำสั่งจากมารดาให้ไปเป็นสาวใช้ในดอยเจอจรัสนะ เห็นไหม เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี เนื้อ เนื้อเรื่องของแต่ละคนออกไปนะครับ อืม เห็นไหม ค่าความสำคัญคือ อ่า ศิษย์เนี่ย ใครเป็นศิษย์ใครเนี่ย เล็กบ่อซวง เนี่ย เป็นศิษย์ของลี่หมกโชอะไรเงี้ย อ่า ก็คือจะมี เส้นให้ดูค่าความสัมพันธ์เลยว่าใครเป็นอะไรกับใครนะครับ ก็ดีนะ เพราะว่าสามภาคนี้จริงๆมัน มันเกี่ยวข้องกันนะ ภาคแรกกับภาคสองอาจจะห่างกันไม่กี่สิบปี แต่ภาคของดาบมังกรหยกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะห่างมาหลายปีนะครับ กับภาคอื่น เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้ตัวบนๆนี่คือบางทีตายกันไปแล้วนะครับ สำหรับภาคดาบมังกรหยกนะครับ อืม แต่มันก็ยังเรียงอยู่ในไทม์ไลน์ได้อยู่นะครับ ก็ น่าสนใจนะ มาลองอ่านดูก็ได้นะครับ ว่าใครมีความสัมพันธ์อะไรกับใครอย่างนี้ อ่ะ ต่อไประบบกาชานะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อถ้าจะเปิดแบบ multi สิบครั้งก็คือใช้แผ่นหยกเก็บเอาก็คืออาจจะไม่ได้เก็บยากมากแล้วก็มีการันตีด้วยเนี่ยก็มีพวกเนี้ยเหมือนกับว่ากระบวนทัพแนะนำอะไรให้ดูอย่างเงี้ย เลือกได้นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มโอกาสออกนะแล้วก็หรือไม่ก็ใช้ไอเนี้ย สองพันแปดร้อย นะครับ เนี่ยสมมติเรากดเงี้ยเห็นไหมอันนี้คืออันนี้คือผมขาดห้าอันไงมันก็เลยแบบบวกราคาเข้าไปให้นะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่ นะ อ่ะคือตอนนี้ที่จะอัดเกมที่จะอัดอยู่นี่ที่รีบอธิบายไม่ใช่อะไรอีกสิบนาทีเกมปิดแล้ว <laughs> เกมปิดโคเบต้าแล้วนะครับก็เลยมาแนะนำให้ดูนะ ก็คือ ต่อไปเป็นระบบการต่อสู้อ่ะก็โทษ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 อันนี้ขอบอกไอ้นี่ก่อนละกัน ระดับตัวมันจะเป็นสีฟ้านี่คือพื้นฐานสุดๆเลยนะครับสีม่วงก็คือรองลงมานะ อ่าแล้วก็ตัวที่ดีๆก็จะเป็นสีสีส้มนะครับสีส้มแล้วสีส้มอ่ะมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือตำนานตำนานกับมหากาพย์มหากาพย์ก็คือแบบพวกที่แบบตัวละครสำคัญเกือบเกือบจะดังแต่พวกตำนานนี่คือแบบว่าจัดอยู่ในขั้นตอนที่เฟียวฟ้าวซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจัดยังไงทูตซ้ายแม่ง เป็นมหากาพย์ทูตขวาแม่งเป็นตำนานนะก็แบบดูแบบมินๆกันนิดนึงนะครับส่วนลีหมกโชของผมนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นจริงๆนางน่าจะเป็นตำนานได้นะเพราะในเรื่องนางก็เก่งนะ เออแค่อาจจะแบบไม่เท่าอึ้งยงหรืออะไรเงี้ยแต่คือแบบถ้าเป็นแค่มหากาพย์เองเหรอวะ เฮ้ย <laughs> เซ็งๆนะส่วนไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตำนาน เอาเอียงหงเป็นตำนานนะครับเป็นเป็นหนึ่งในห้ายอดฝีมือนะครับเป็นตำนานแต่ว่าตอนเปิดออกมาตัวเป็นตัวแดงนะครับเป็นตัวแดงเลยนะครับเออเป็นตัวแดงเลยนะครับแปลว่ามันเก่งอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ให้ดูนะครับเนี่ยดาบมังกรมังกรหยกหนึ่งมังกรหยกสองดาบมังกรหยกอ่าเนี่ยเราได้ตัวไหนเข้ามาปุ๊บในนี้ status มันก็จะเพิ่มด้วยให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่าต่อไป เดี๋ยวผมมาลงดันให้ดูแล้วกันนะครับสักตาสองตานะ อ่ะ ดีที่ตะกี้ ดีที่ตะกี้ก่อนอัด เหลือไว้หน่อยนึงนะไม่งั้นไม่ ไม่ได้ถ่ายต่อละ เนี่ยมันก็จะเป็นระบบ auto ได้แบบเล่นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือตัวละครเรานะครับแบบเนื้อเรื่องมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็เลยแบบยังยังหอบแดกอยู่ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ได้นะเหมือนลงมา buff เฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย อ่ะ เนี่ยท่าก็จะเป็นพวกติดพิษคือผมไม่ค่อยมีพวก ซี ซี นะครับส่วนมากจะเป็นแบบพวก damage over time แบบพวกพิษหรืออะไรเงี้ยครับที่แบบ ไอ้นี่อ่ะ อ่ะอีกด่านหนึ่งนะครับ ปั๊บ จริงๆเราสามารถให้มันสู้แบบต่อเนื่องได้เลยนะ อันนี้ขออธิบายเรื่องธาตุก่อนนะครับก็คือฝ่ามือชนะหมัดนะครับหมัดชนะอาวุธลับอาวุธลับชนะฝ่ามือส่วนดาบกับพลังปราณมันจะตีกันเองนะครับประมาณนั้น อ่าอันนี้พอเราเจอตัวละครที่แบบว่าเป็นเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับ ที่แบบมันเหมือนมันดูวิแววว่าขั้นม่วงน่าจะเก่งอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีแนะนำให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ รู้สึกจะเป็นของสำนักโชจิงกะนะ ก็คือข้อดีของมันก็คือมันตีเสร็จแล้วมันฮิวฮิวทั้งตีนะครับ บางตัวก็มีตีดูดเลือดนะ ผมไปเจอใน พี วี พี มา คือตัวผมแม่งเป็นแบบไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี พี เท่าไหร่อ่ะ เออ เนี่ย เวลาจะไปต่อใช่ไหมแล้วกดที่ตรงนี้ครับ เนี่ย พอมันนับถอยหลังสามวิก็ไปเลย หรือกดต่อไปเองก็เลยก็ได้ มันจะ auto ไปเลยนะครับ ทำให้แบบเหมาะกับคนที่แบบไม่มีเวลาครับ นั่งเปิดไว้เล่นๆ แล้วก็แบบนั่งทำนั่งทำงานอะไรเงี้ย สักพักนึงหันกลับมาดูอะไรเงี้ย พอได้พอได้ เล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา ถามว่าสนุกไหมเกมนี้ก็ถ้าคุณเป็น fanboy ของแนวหนังจีน หรือว่าพวกของกิมยงหรืออะไรเงี้ยที่แบบชอบมังกรหยกละกัน เพราะว่ามันมันไม่ได้มีแบบ มันไม่มีเล่งหูชงหรืออะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่ามันแม้จะอยู่ในจักรวาลของกิมยงเหมือนกัน แต่มันก็ไม่มีนะ ตกกงตกโกคิวป้ายนี่ก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไปหวังนะครับ นะ แต่ว่าถ้าเกมมันแบบอยากเปิดจักรวาลเพิ่มก็อาจจะมีก็ได้นะครับ อืม ประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็จะ มันก็จะแบบเล่นง่ายอ่ะ ผมคิดว่ามันเล่นง่ายๆ ตัวละครมันแบบมันมาถึงแล้วมันดูเก่ง อัพนู่นอัพนี่อะไรเงี้ยครับ เออ หรือว่าเขาแจกมาเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแจกมาเยอะด้วย แต่ว่าเศษตัวละครก็พอหาได้ถ้าเล่นเองนะครับ อืม แต่ว่าถ้าตัวไหนอยู่ใน meta ไหมอันนี้ผมไม่สามารถบอกได้ เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามขนาดนั้น ไม่ได้เล่นแบบเซิร์ฟต่างประเทศมา ประมาณนี้ มันก็แบบ auto เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างเพลิน เดี๋ยวเกมจะปิดนะครับ อีกประมาณหกนาที ผมเลยต้องรีบอธิบายให้เสร็จ อ่ะ เนี่ย มันก็จะมีแบบ quest ลับโผล่บ้างตรงกลางหน้าจอนะครับ ถ้าใครทำ quest นี้ก็คือเหมือนแข่งกินนะครับ แข่งกินเนี่ย แข่งกินเนี่ย กดรัวๆ มินิเกมง่ายๆอันเนี้ย คือผมชอบมินิเกมอะไรที่มันกดง่ายๆเงี้ย ต่อไปน่าจะไปให้กินกินชาตรงกลางเนี่ย เนี่ยกดไปดี กดไปดี อ่ะ ลืมกดกินครับตะกี้ แพ้เลย ลืมกดกิน ลืมกดกิน ปกติมันต้องกลับมากดตรงนี้ก่อน ลืมลืมลืม เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบกิวนะครับ กิววันนี้ผมพอดีกดเข้ามาอยู่กิวนี้ครับ จัมเปอร์ แล้วก็มันจะแบบมี auto ในนี้ได้นะครับ ผม auto ให้มันวิ่งวิ่งไล่ฆ่ากันอยู่นะ มันก็จะเนี่ยเหมือนสำนักเราตีใครอยู่บ้าง ใครตีสำนักเรา อะไรอย่างเงี้ย สำนักขาวก็ง่ายสุด ฟ้าก็รองลงมา ม่วงคือแม่งโหดอะไรเงี้ย เออ มันก็จะมีแบบสำนักหลายๆแบบนะครับ อืม เนี่ย <laughs> มันก็จะมีสำนักระบบของสำนักอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือเหมือนสมสมบัติเงี้ยให้หมุนหมุน หมุนหาของ อืม ก็หมุนหาของไป แล้วก็ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครว่างๆอย่างที่บอกดูก็ลองลองกดดูไม่แย่ มันจะมีระบบสร้างบ้านเหมือนที่เราคุ้นเคยกันหลายๆเกมอ่ะ เออ ก็จะสร้างฐานทำให้แบบทรัพยากรได้มากขึ้นเนี่ย ได้แร่มากขึ้น พอได้แร่เสร็จก็ไปสร้างทำทำชุดให้ตัวละครหลัก ซึ่งมันก็บวกทั้งทีมหรืออะไรเงี้ยครับ เล่นง่ายๆเรื่อยๆ ประมาณนี้ อ่ะ ในในเซิร์ฟก็จะปิดละ ผมจัดไปแล้วกัน มา มาเลยนะครับ ตังพอไหม ตังไม่พอ ไม่เป็นไรครับ เอาทีนึงก่อนไป เธอจะปิดละ ตัดไป แดงไหมล่ะ นี่คือสีม่วงนะครับ ก็คือตัวที่เรายังไม่มีนะครับ
你愿意娶我吗？
เหี้ยปุ๊กหุย ตัวไหนวะ ช่างเถอะ สีม่วงมาอีกแล้วนะ
我愿替这位小兄弟受你三。
<sighs> คือจริงๆ ถ้าโดนดีๆ มันก็แบบ มันก็จริงคิดขาดก็มาว่ะ อ้า ไม่ส้มเลย ยิงอย่างเกลือ อย่างเกลือ บอกเลย อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าเจ็บอะนะฮะ
你放。
อันนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะฮะ อืม ไม่ได้อะไรเลย นี่ก็คือหมดแล้วนะครับ เปิดไม่ไหวแล้ว ไม่พอแล้วนะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะมาลองเล่นก็เรามาลองดูครับ เกมเล่นไม่ยาก เกมเล่นไม่ยาก แล้วก็ค่อนข้างกดสบาย ถ้าแบบว่าว่างๆ ไม่มีอะไรเอาไปกดนอกบ้านอะไรเงี้ย เวลาไปทำงานอะไรเงี้ย เออ ผมก็เอาไว้นั่งกดตอนไปทำงานนะ <laughs> เพราะว่ามันกดแบบแป๊บๆก็จบ เวลาใครไปเรียกให้ทำอะไรปุ๊บอย่างน้อยคือปิดได้เลย มันไม่ต้องแบบมานั่งแบบนั่งกดอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ให้มันออโต้ไป มันสะดวกดีอะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเกมแนวนี้แหละนะ อืม ยังไงก็ลองลองดูแล้วกันครับ ผมถือว่าเป็นเกมที่สนุก ถ้ามีเวลาเล่นก็ลองเล่นดู ถ้าคุณชอบพวกมังกรหยกอะนะ อืม วันนี้ก็เท่านี้ละก่อนละกัน ขอตัวละครับ คงไม่มีรอบที่ห้าแล้ว <laughs> ถ้าถ้ารอบนี้อัดไม่สมบูรณ์ก็ ไม่มีละ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ